สวัสดีครับพี่น้องสู่ผู้สุคนบ่าวเต๋าเมืองมุกดาเด้อมื้อนี้บ่าวเต๋าก็ลงมาหาปลาคือเก่าแหละพี่น้องเอ้ย ว่าสิไปไล่มอง เตรียมมองมาแล้วพี่น้องนี่ เตรียมมองมาแล้วครับ จักสิถือกบ่ถือก <laughs> ไปลุ้นน้ำกันครับไปไปไปลุ้นปลาลอบปลามองน้ำกันครับ ไล่มองแล้วบ่าวเต๋าก็สิไปยามรอบต่อ บ่ได้อันหนึงก็ต้องได้อันหนึงพี่น้องเอ้ยพอได้แนวกินเนาะคือว่าแหละไปลุ้นน้ำกันเลยครับ ปาด <laughs> เบิ่งเอาพี่น้องเลย มีแต่งาไม้ บ่มีปลา โอ้ย ปวดจังไดล่ะบาด ปาดโถ่ แจ็คพอตมาแล้ว โอ้ยังเหลืออยู่เลยพี่น้อง ยังเหลืออยู่ส่วนลุมไป ปาดโถ่ <laughs> ปลาบ่มีพี่น้องเอ้ย มีแต่งาใหม่ โอ้ขาดหมดเลย โอ้มีป่าเลย ปลาจักตัว มีแต่ไม้ หลังแรกแหกมัน สิมานแต่ว่าหลังแรกนี่ <laughs> น้ำลงแห้งแล้ว โอ้ยมาแล้วพี่น้องหมานอยู่ครับหมาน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 โอ้หมานเลยพี่น้องมือนี้ หลายแต้มเลยนี่นะครับ โอ้หมานอยู่ตัวหลังแหลกนี่ตัวที่สองครับหลอดออกน้ำ รอบเบาเต้าก็เริ่มขาดเบิดแล้ว <laughs> มันจะจับง่ายเอามากองกันไว้ข้างหน้า สาม สี่ ห้า หกหกแต้มพี่น้องหลังนี่เอารุ่นหลังต่อไปครับ ปลาบ่น้อในตะพังนี่เนาะ อุ้ยมาแล้วพี่น้องบาดนี่ ว้าย มาถือคักแท้นี่ <laughs> โอ้โถ แจ็คพอตซองลังเลยพี่น้อง อู้คักอีหลีอันนี้นะ ลังนี่หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า เออเออเออปักมือกัน หก เจ็ด แปด เก้า สิบตัวพี่น้องป๊อดคักคักคักหลังนี่เอารุ่นหลังต่อไปครับ ปลาบ่เนาะ โอ้ยตัวใหญ่ ตัวน้อย ตัวลงเบิดละ <laughs> เอา พอได้เล่มพี่น้อง พอได้ตืมใส่กัน ตัวน้อยมันครับ นี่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  ตัวหน่อยก็ปักปวดอยู่ได้พี่น้อง ได้สามครับ ได้สามแต้ม อ่ะดูหลังต่อไปครับ เอาหลุดน้ำกันครับอยู่ในตะฟัง สิมีปลาบ่ อยากให้มี โอ้หนามาเลยพี่น้อง เฮ้ยมาแล้วครับ สามแต้มพี่น้องสามแต้ม โอ้แต้มแบบงามๆครับใส่งามๆ ปลาเนื้ออ่อนครับปลาย่อน นี่ครับใส่สวยๆ ปลากินแซ่บ <laughs> เอาไปละไปรุ่นหลังสุดท้ายถ่ายสุดจักสีมีบ่มีพี่น้องเอ้ยหลังสุดท้ายก็ได้ เนาะหลังสุดท้ายนี่เนาะ เบ็ดใส่หมอยมาหลายมื้อแล้วเออปลาปากพี่น้องปลาปาก โอ้หนามาแล้ว เฮ้ยปลาปากตัวนึงพี่น้อง ใส่งามใส่งาม มานอยู่ตัวนี้หลังสุดท้ายถ่ายสุด ปลาปากปุ่มพี่น้อง โมเมนต์พิการเด้แต่ว่ามัน มันเป็นพันธุ์ของมันครับ เป็นตัวปุ่มปุ่ม ครับ ใส่สวยๆพี่น้องเอ้ย เอามาสรุปผลงานนำกันเนาะครับพี่น้องเนาะมื้อนี้ผลงานมื้อนี้ก็ได้หลายอยู่พี่น้องเอ้ย ส่วนมากสิเป็นปลาเนื้ออ่อนครับปลาย่อน เห็นปลาปากปุ่มตัวหนึ่งครับตัวงามเลยพี่น้อง ตัวหนึ่งเกือบประมาณเกือบโลพุ่นละใหญ่เติบได้พี่น้อง อ้าวก็สุดท้ายนี้ก็ฝากพี่น้องกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้บ่าวเต๋านำเด้อครับเพื่อเป็นกำลังแรงใจบ่าวเต๋าทำคลิปต่อไปครับสวัสดีครับ